สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มรักการดี โรงเรียนบ้านโซ่ม่วง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสอง ขอนำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง ร่วมใจทิ้งขยะให้ถูกที่โรงเรียนดีสะอาดน่าอยู่ค่ะ
สำหรับที่มาและความสำคัญของปัญหา ท่านทราบไหมคะว่าโรงเรียนของเราเป็นมากกว่าสถานที่เรียนรู้ แต่ยังเป็นบ้านหลังที่สองที่หล่อหลอมและความรู้ คุณธรรม จริยธรรมให้กับพวกเราทุกคนค่ะ
แต่จากการสังเกตสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน โดยเฉพาะบริเวณต่างๆ พวกเราพบปัญหานั่นคือ การทิ้งขยะไม่เป็นที่และไม่ถูกประเภท ซึ่งปัญหานี้ทำให้โรงเรียนของเราไม่สะอาด มีขยะเรี่ยราดไม่น่ามองค่ะ
ส่วนสาเหตุคือนักเรียนบางส่วนยังไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาความสะอาดและผลกระทบที่ตามมา และยังเข้าใจว่าการเก็บขยะไม่ใช่หน้าที่ของตนเอง ด้วยเหตุผลเหล่านี้ กลุ่มรักการดีจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาและได้ร่วมกันจัดทำโครงงานคุณธรรมขึ้นมาค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อแก้ไขปัญหาการทิ้งขยะไม่เป็นที่ภายในโรงเรียน สอง เพื่อปลูกฝังนิสัยรักความสะอาดและความรับผิดชอบให้กับนักเรียน สาม เพื่อสร้างจิตสำนึกและพฤติกรรมที่ดีด้านการจัดการขยะค่ะ
เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ พวกเราได้ดำเนินโครงงานดังนี้ค่ะ หนึ่ง เริ่มจากการเดินสำรวจพื้นที่จริง สอบถามและเก็บข้อมูลจากนักเรียนและคุณครูเพื่อวิเคราะห์สาเหตุ สอง นำเสนอผลสำรวจปัญหาขยะที่หน้าเสาธงพร้อมสาธิตวิธีการแยกขยะ สาม มีการดำเนินกิจกรรม Big Cleaning Day โดยขอความร่วมมือจากบ้าน วัด และส่วนราชการ กิจกรรมแก้วน้ำรักโลก กิจกรรมขยะแลกแต้ม และกิจกรรมประกวดสื่อค่ะ
ในส่วนกิจกรรมเด่นและเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้โครงงานของเราประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนคือกิจกรรม หนึ่งวันหนึ่งถุงค่ะ โดยทุกห้องเรียนจะมีเวรหนึ่งวันหนึ่งถุงที่ต้องรับผิดชอบเก็บขยะในพื้นที่ที่กำหนดให้ครบหนึ่งถุง หลังเลิกเรียนใช้เวลาเพียง ห้าถึงสิบ นาที ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ทั้งสามข้อนี้อย่างชัดเจน หนึ่ง เพื่อแก้ไขปัญหาการทิ้งขยะเพราะนักเรียนมีหน้าที่เก็บขยะทุกวันทำให้โรงเรียนของเราสะอาดต่อเนื่องและเกิดความตระหนักว่าขยะที่เราทิ้งไว้คือสิ่งที่เราต้องกลับมาเก็บเอง สอง เพื่อปลูกฝังนิสัยความสะอาดและความรับผิดชอบ การกำหนดให้เป็นกิจวัตรประจำวันทำให้นักเรียนได้ฝึกความรับผิดชอบและความภูมิใจในพื้นที่ที่ตัวเองดูแล และหลังเก็บขยะจะมีการแยกขยะเพื่อลดปริมาณขยะ ขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้จะถูกนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น เบาะรองนั่ง ไม้เสียบกฐิน หรือเหรียญโปรยทาน นำไปมอบให้กับวัดและชุมชน สาม เพื่อสร้างจิตสำนึกยั่งยืน เพราะเป็นกิจกรรมต่อเนื่องระยะยาว ทำทุกวันทุกห้องเรียน ทำให้การรักษาความสะอาดกลายเป็นนิสัยถาวร และเกิดการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมอย่างแท้จริงค่ะ
ในการดำเนินโครงงานใช้หลักธรรมสังคหวัตถุสี่ หนึ่ง ฉันทะนักเรียนมีความพอใจที่จะทำความดีด้วยการทิ้งขยะให้ถูกที่ รักความสะอาดและต้องการให้โรงเรียนน่าอยู่ สอง วิริยะ นักเรียนมีความเพียรพยายามในการทำพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างสม่ำเสมอ สาม จิตตะ นักเรียนมีความตั้งใจในการคัดแยกขยะและทำความสะอาดพื้นที่ของตนเอง สี่ วิมังสา นักเรียนรู้จักคิดหาวิธีการใหม่ๆในการจัดการกับปัญหาขยะค่ะ
ส่งผลให้การดำเนินกิจกรรมพบว่า ห้า พื้นที่สำคัญ มีจำนวนจุดที่พบขยะลดลงคิดเป็น เจ็ดสิบจุดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรม ในภาพความสำเร็จของการจัดกิจกรรมคิดเป็น แปดสิบจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุด ทำให้โรงเรียนของเรามีความสะอาดเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน พฤติกรรมนักเรียนดีขึ้นในทุกด้าน และมีจิตสำนึกด้านความรับผิดชอบร่วมกัน ส่งผลให้โรงเรียนของเราบรรยากาศน่าอยู่และยั่งยืนต่อเนื่องค่ะ โครงงาน ร่วมใจทิ้งขยะให้ถูกที่โรงเรียนดีสะอาดน่าอยู่ เป็นมากกว่าโครงงานแต่เป็นการสร้างค่านิยมใหม่ด้านความสะอาดและความรับผิดชอบให้กับนักเรียนทุกคน ซึ่งจะส่งผลดีต่อ โรงเรียน บ้าน และชุมชนของเราอย่างยั่งยืนค่ะ